ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2511 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทาน เพื่อใช้ในการฟื้นฟูและฝึกอาชีพให้กับผู้ป่วยราชการสนามที่บาดเจ็บและพิการจากสงครามเวียดนาม ซึ่งได้มารับการรักษาตัวเป็นจำนวนมากที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและพระราชทานแต่งตั้งให้พลตรีขุนประทุมโรคประหารเป็นผู้อำนวยการ โดยพระองค์ได้พระราชทานแนวทางการให้ความช่วยเหลือรักษาพยาบาลด้านร่างกาย ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูสภาพจิตใจ ทรงสนับสนุนการใช้อวัยวะแขนขาเทียมในการดำรงชีวิตและฝึกอาชีพ เพื่อให้ทหารและเจ้าหน้าที่เหล่านี้สามารถพึ่งตนเองและตระหนักรู้ในคุณค่าของชีวิต ซึ่งก่อให้เกิดสายธารแห่งความหวังที่สร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารและเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละเพื่อชาติ และเป็นการสร้างชีวิตใหม่ให้แก่ราษฎรที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน เป็นขวัญและกำลังใจที่นำมาซึ่งความมั่นคงและสร้างความเข้มแข็งในการปกป้องอธิปไตยไทยสืบไป ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง